วันนี้เนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่าน่าตื่นเต้นมาก ประกาศผลวันจริงแล้วดูว่าใครจะได้รับตำแหน่ง Mister International ในปี 2023 เรียบร้อยครับผม และนี่ก็อยู่กับช่อง 12 Something นะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ Mister International 2023 ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาใน
เรามาถ่ายรอบ
รอบ fitting รอบเดินแบบ
fitting
วันนี้เนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่าน่าตื่นเต้นมาก เป็นวัน
วันนี้วันตัดสินนะวันนี้ประกาศผล
ตัดสินมันเป็นวันประกาศผลวันจริงแล้วดูว่าใครจะได้รับตำแหน่ง Mister International ในปี 2023 ไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งเราเนาะสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ ก็เป็น US Master Polo นะครับ วันนี้เนี่ยได้รับเชิญเป็นเกียรติมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราวันนี้เรามีขึ้นไปมอบรางวัลด้วย
น่าจะมี
น่าจะมีนะน่าจะมี
ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมแฝงวันนี้ที่เราไปอัดแยกในช่อง TikTok ไว้ว่า ถ้าคนไหนทาย
ให้ทายผลใช่ไหมพี่บอล
ผลถูกติด top five เข้ามาตัวเลขถูกปุ๊บ รับเลยนาฬิกา US Master เท่ๆเลย
ใช่ใช่
1 เรือนไปใช้ฟรี
เราแจกกี่รางวัล
ทั้งหมด 20 รางวัล
20รางวัลใช่ไหม
เดี๋ยวหลังกิจกรรมน่าจะเริ่มประมาณสัก6โมง 6 โมงครึ่ง
6 โมง 6 โมงครึ่งแหละผมว่า
ไปจนถึง3ทุ่มนะประมาณนี้แล้วเราก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้เข้ารอบผู้ชนะ
อืม
ผู้คว้าเงินรางวัล แล้วก็ผู้โชคดีทั้งบ้านไป
อืม ใช่ใช่
นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปอัปเดตงานกันครับ
ครับผม
โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กับแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วเลยเรียกว่าเป็น MI 2022 ใช่ไหมครับ
22ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต่อครับผมสุรศักดิ์เมืองแก้วครับผม
นี่วันนี้จะเป็นวันที่กำเนิดผู้ท้าชิงขึ้นมาแล้ว
จะมีคนใหม่แล้วฮะประจำปีเรียกว่ารุ่นน้องดีกว่าไม่ใช่ผู้ท้าชิง
มีคนใหม่ขึ้นมาแล้ว เป็นรุ่นน้องขึ้นมาแล้ว
เรียกปลดระวางปลดระวางเลยไหม
รุ่นน้องปลดระวางเราปลดระวางแล้วมอบส่งต่อให้รุ่นน้อง
ปลดระวางเลย
มีใครที่รู้สึกว่าเป็นตัวเต็งในสายตาเราบ้างไหมฮะ
ตั้งแต่ได้ดูจนถึงรอบ prelim มาเนี่ยคือทุกคนทำดีหมดเลยคือวันนี้ออกได้ทุกหน้าผมว่าก็อย่างนี้ดีกว่า
น้องก็มีลุ้นทุกคนใช่ไหมครับอยากจะให้แนะนำนิดนึงครับ
มีลุ้นทุกคน
เพราะว่าหลังจากการประกวดวันนี้เสร็จสิ้นเนี่ย มันจะต้องมีการประกวดไปที่แบบ international
ใช่ครับ
ในฐานะรุ่นพี่ฮะ มีประสบการณ์มากกว่า อธิบายหน่อยว่าการเตรียมตัวไปที่ระดับ international เนี่ยมันจะต้องแบบเข้มข้นแค่ไหน หรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เตรียมใจให้พร้อมดีกว่าครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเวลาเตรียมตัวน้อยมากเพียงแค่5 วันเท่านั้นเอง
อ๋อนี่เดี๋ยวไปประกวดต่อแล้วเหรอครับ
<laughs> ก็ ใช่เลยฮะเพราะว่าปีนี้เราจัดที่ประเทศไทยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
อ๋อ ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับเวลาเตรียมตัวน้อยแต่ไม่เป็นไรเราพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าคนที่ชนะในวันนี้เป็นคนที่พร้อมที่สุดเท่านั้นครับผม
นี่ครับ และนี่ก็คือคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากแชมป์เก่านะครับผมโอเค
รุ่นพี่
จากรุ่นพี่นะครับแม่เราสสีพอจะเทียบกันได้บ้างไหมอ่ะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปฮะได้เวลาเข้างานแล้วครับ
อันนี้จะเป็นงาน Mister International
รอบสุดท้าย 28 คนเพื่อตามหา
28 คน
1 ผู้ชนะ และอีก 5 วันก็จะไปแข่งอินเตอร์เลย
ที่ไทยนี่แหละที่ไทย
ที่ไทยเลยที่น่าจะฮอนี้เลยนะครับไปเข้าไปในงานครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ประจำที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเขาเรียกเป็นแถว ringside
สายเจี๊ยกเจี๊ยกเลยเจี๊ยกเลย
ริมเวที อันนั้นมันลิงจักจัก
<laughs>
บรรยากาศงานถ้าเกิดใครไม่เคยมาผมบอกก่อน มันจะเป็นเหมือนแบบ fashion walk
เหมือนประกวด Victoria's Secret เหมือนประกวดอะไรแบบเนี้ย
feel นั้นจะเป็นแบบเวทียาวมาตรงกลางฟลอร์แบบนี้ครับ แล้วก็ทุกคนผู้ประกวดก็จะเดินเรียงกันออกมาแล้วให้โชว์ตัวให้พวกเราดู
แล้วเขากลิ้งลงมาตรงเนี้ยกลิ้งลงมา
อันนี้เขารอดอเขาชนไก่หรือเปล่า เป็นครั้งแรกของพี่ก๊อฟไหมที่ดูงานประกวดแบบนี้
ครั้งแรกเอาจริงอย่าว่าแต่มานี่นะไอในทีวีผมก็ไม่ค่อยได้ดู
เนาะ ใช่ไหมมันเพราะว่า
ส่วนตัวผมนะในทีวีผมไม่ค่อยได้ดู
อย่างไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่แต่มาถึงจริง
ใช่ใช่
ๆ แล้วค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรนะ
น่าดู28คนนี้พี่ปอนเชียร์คนไหนแบบใจลึกๆเลยเบอร์ไหนมีเบอร์ไหนไหม
ใจลึกๆเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตกูเลยที่ต้องเชียร์ผู้ชาย แต่มันก็ต้องเลือกเพราะว่าเรามาเชียร์เขาแล้ว
เรามาเชียร์เขาแล้ว
ใจผมนะ ผมว่าเบอร์นี้หล่อ
แล้วเบอร์ไหน เบอร์อะไร
25น้องปราด25ขนาดกูเป็นผู้ชายดูไปแล้วใจวิว
ไว้แต่ผมขออนุญาตเชียร์คนรู้จักเลย
รู้จักรอบที่แล้วสัมภาษณ์เหรอ
ถือว่ารู้จักแล้วไอ้สัตว์ตีเนียนก่อน
รู้จักแล้วโอเค
ทำไมรู้จัก
เบอร์ MI 11 นี่นะครับผมเชียร์เบอร์ 25 พี่ก๊อฟ
11 11 11 11 น้องอะตอมชนะการร้องเพลงเพราะมาก
คนละคนเนี่ยศิลปินนะครับนี่แอบเชียร์นะเดี๋ยวไม่รู้น้องจะได้ดู EP นี้หรือเปล่านะนี่พี่ก๊อฟเชียร์น้องอะตอมอยู่นะส่วนผมเชียร์คุณปาดอยู่
ใช่ใช่ผมเชียร์น้องอะตอม
ยังไม่รู้จักหรอกแต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้ก็ถือว่าเรารู้จักกันแล้วละกัน
ถือว่ารู้จักละ
นะครับสู้ๆครับสู้ๆ
เชียร์คนรู้จัก
เพราะว่าเราจะมีการคัด จาก 28 หนุ่มเหลือเพียงแค่ 15 หนุ่มคนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ โดยผมจะขออนุญาตประกาศผลผู้เข้ารอบโดยไม่ได้มีการเรียงจากผลคะแนนหรือว่าอันดับใดๆเลยนะครับ และผู้ที่เข้ารอบ 15 คนสุดท้ายเป็นคนแรก ผลอยู่ในมือพี่สันแล้ว
โอเคเรียบร้อยรอบ15คน
รอบ15คนเรารู้แล้วใครบ้าง
ผ่านเข้าไปแล้วแต่กี้พี่ก๊อฟ
คนที่คุณเชียร์อยู่ไหม
อยู่ผมก็อยู่ของคุณก็อยู่เหรอ
ยังอยู่
ครบทั้งคู่เลยฮะพี่ก๊อฟจะบอกว่าตอนนี้ณเวทีจริงนะเห็นความตื่นเต้นของทุกคนนะแล้วก็ต้องบอกว่าโชว์แต่ละทีนี่ขนกูลุกรืบว้าบรืบว้าไปหมดนะฮะ
ชอบแล้ว
แปลกดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติในการที่เข้ามาดูการประกวดแบบนี้ครับแล้วก็ตะกี้ได้ขึ้นไปมอบรางวัลด้วย
เขินนะผมเขิน
เขินก็เรียกว่าคัดหน้าดีมาทุกคนเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแปลกปลอมมาก
คนเชิญรางวัลน่ะ
เนาะตอนนี้เขาให้พักกันแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเป็นรอบ10คนสุด
เราก็พักดื่มน้ำท่างหน่อยดีกว่าป่ะ
ใช่นะที่ตัดทีละ5คน5คนหลังจากนี้จะเข้มข้นขึ้นอีกนะครับ
อันนี้นะ15แล้วต่อไป10เนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเบรกหน้าครับ หลังจากที่เราไปพักเพจกลับมาก็เป็นรอบชุดว่ายน้ำ
เราพลาดเลยเข้ามาตอนเหลือ 2 คนพอดี
เรามัวแต่ไปหาเครื่องดื่มอยู่ก็เลย
ใช่ ไม่ได้ดูแบบเต็มๆแย่จัง
คิดว่า จะมีใครมีโอกาสได้มาคุยกับเราไหม
ตอนนี้ผมคิดถึงมิแกนที่เป็นโปรเจกต์หน้าละ
มันตื่นเต้นดีเหมือนกันนะกับอะไรที่
แปลกใหม่เปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์
แปลกใหม่ถูกต้องมากๆนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งเดียวพอ เหลืออีก2รอบนะอีก2รอบที่เรารู้ผลละ
อีกแป๊บเดียวฮะ
ฮะแป๊บเดียวเดียว
เฮ้ยหนักใจนะแม่งเลือกยากขึ้นมาเลย
หล่อทุกคนหล่อทุกคน
หล่อจนกูเริ่มหวั่นไหวแล้วเนี่ย
ดูคนเชิญดูคนเชิญรางวัลโอ้โห
โอเคเดี๋ยวรอบนี้เขาจะให้ตอบคำถามประมาณ30วินาทีแล้วก็จะคัดหาที่หนึ่งแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้เป็น Mister International ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสส่งข้อความถึงกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดการแข่งขัน MI และด้อยค่าเวทีผู้ชาย คุณอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านั้นครับ
ผมจะบอกกับเขาเวที MI ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงและการโชว์เรือนร่างของผู้ชาย
แสดงศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่เราจะสามารถเปลี่ยนใจเขาได้
MI คือการรวบรวมการก้าวข้ามขีดจำกัดของหนุ่มๆทั้ง 28 คน
เพื่อเป็นต้นแบบให้สังคมไทยของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น
First of all, I would like to say that I respect your opinion. Everybody in this world has the right to freedom of speech. However, I would like to convince you that it is much more than it seems. You may think it is just about beauty, but behind closed doors, it challenges people of any background to become better and empower and inspire our society and our youth generation to come. Thank you.
และแน่นอนนะฮะตอนนี้ผลรางวัลอยู่ในมือ ผมแล้ว เอาขอเสียงหน่อย และแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะประกาศผลรางวัลก็คือรองชนะเลิศอันดับที่3นะครับซึ่งจะมี2รางวัลนะครับ MI 20และ MI 25
ตอนนี้เราเหลือ3ท่านนะครับลุ้นกันต่อเลยนะครับ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับ ได้แก่ MI 8 ครับ
เอาละฮะตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายนะครับคือมาจากภาคเหนือคนหนึ่งมาจากภาคอีสานคนหนึ่งเข้มข้นมากนะเพราะว่าทั้งคู่ในแฟนคลับเยอะมาก
เยอะมากนะ
ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นมากเลย
3คนนี้คือแฟนคลับเยอะสุดละ
ใช่จริงๆแล้วใน5คนนี้ใครก็ได้นะผมดูแลทรงแบบโอ้โหดีหมดความสามารถดี
ว่า ลงดีหล่อหล่อทุกคน
นะครับเนี่ยกูก็ตื่นเต้นไปกับเขาด้วยทีนี้นะฮะอ้าวโอเค
ตอนแรกเหมือนไม่ลุ้นนะแม่ลุ้นเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่แล้วข้างหลังเขาบิ้วกันหนักมากเลยโอ้สุดยอดนะฮะโอเค
โอเคครับ
รอบตัดสินครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใคร
ขอเสียงปรบมือและกำลังใจกับสองคนสุดท้ายนะ
แล้วก็ให้น้องสองคน ไปตรงกลางเวทีหน่อยขอเสียงเลย
01
เอมาอะไรดีเสียงมา
001 หล่อมากพูดอังกฤษได้พูดอีสานได้โอ้โห
ได้
เจ๋ง จบแล้วเรียบร้อยนะครับ การประกวด MI 2023
ครับ ใครได้ที่หนึ่งพี่บอล
เบอร์ 10 หนุ่มอีสานพูดอินเตอร์
เบอร์ 10ใช่ไหม
หน้าโคตรหล่ออ่ะ
เหมาะแหละเหมาะกับการประกวดอีก5
แต่
วันข้างหน้าอาทิตย์หน้า
ใช่อีก 5 วันจะเป็นแกรนด์สแลมของ International ระดับแบบอินเตอร์จริงๆนะครับ
ใช่ ระ ดับโลกละรอบนี้
ระดับโลกแล้วรอบนี้ เบอร์ที่พี่ก๊อฟเชียร์คือเบอร์ 11 ตกรอบไหนไป
11 15 15 คน
15 คนของผม
ของพี่ปอนเข้ารอบ5 คน
อันดับ 4
ที่4
อันดับที่ 4 เป็นรองอันดับ 3 2 อันดับ2คน
แต่ก็ยอมรับทุกคนหล่อหมด
ดู
งานยัง20 คนนะ
ก็เปิดประสบการณ์มากในการมาเชียร์การประกวดนะเพราะปกติเราไม่เคย
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้เสพเรื่องนี้เป็นประจำเท่าไหร่แต่ว่า
ไม่เสพอะไรพวกนี้ โอเคเลย
โอเคเลยตื่นเต้น
work เลย
มีแฟนคลับแบบเราเห็นนะโอ้โหนี่ตั้งแต่แบบรอบ28ก็เริ่มมีแฟนคลับมาแล้วอ่ะคือแบบแต่ละคนนี่แบบสร้างฐานมาได้อย่างดีมาก
แต่อย่าลืมนะเดี๋ยวคราวหน้าวอสโก้โปโล
ใช่โปโลใช่
US Master โปโลปารีสสนับสนุนมิสแกรนด์เหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวงานหน้า
ใช่ใช่ใช่
เนาะงานหน้าเผื่อเขาเชิญเรามา
โอเคแล้วคลิปนี้จริงๆแล้วมันมีกิจกรรมแทรกด้วยเราทำการจัดกิจกรรมแจก
แจก
US Master ด้วยนะครับในย้อนหลังไปดูกันได้ว่าเราแจกอะไรกันบ้าง
นาฬิกาโปโลมาสเตอร์ 20 เรือน
ใช่เราแจกทั้งหมด 20 เรือนสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ในช่องทาง TikTok ของพวกเราอีกนะส่วนตัวกันไปอีกนะก็ไปหาดูคอมเมนต์ย้อนหลังกันแล้วกันว่าในคลิปเราอธิบายกติกาเป็นยังไงบ้างและใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะครับ
ใช่แล้ว แล้วใครทายถูกอะไรกันยังไงบ้าง
ตะกี้ผมเรียบร้อยหมดแล้วรายชื่อ 20 คน
ได้ผู้โชคดีไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับโอเคก็มาติดตามดูกันเพลินแล้วกันคลิปนี้นะคะเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับเราแล้วก็
ครับผม สาวๆอาจจะว้าว
น่าจะหลายๆคนที่ไม่เคยดูการประกวดแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็ดูกันมาเพลินๆแล้วกันนะฮะโอเค
ครับผม
กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ
ครับผมครับบ๊ายบายครับ